สวัสดีครับสวัสดีคนมาใหม่เดี๋ยวนะครับตอนนี้ผมจะพาทำกิจกรรมท่าจบซองควงแสงทะเลทรายพร้อมท่าผู้เชิดอูฐนะครับผมกิจกรรมมาวันที่ 18 เมษายนถึง 1 พฤศจิกายนนะครับตอนนี้ผมมี diamond อยู่ 25,125 diamond นะครับ1รอบ 1,000 อ่ะรอบหนึ่งครับ รอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง กิจกรรมนี้ผมใช้ diamond ไปทั้งหมด 2,014 diamond นะ ขอบคุณนะครับที่ดูวิดีโอคลิปจนจบ เดี๋ยวอะไรมาใหม่เดี๋ยวผมจะมาทำกิจกรรมให้ดูนะ ไปแล้วนะครับรักคนดูนะครับ บ๊ายบาย